ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ เมืองเล็กในป่าใหญ่ บนเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ ธรรมชาติอันงดงาม จังหวัดระนอง หรือที่รู้จักกันว่า เมืองฝนแปดแดดสี่ เป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันตกที่มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี เมืองนี้แม้จะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่ก็พร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาสัมผัสความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา น้ำตก แหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ ป่าไม้ที่เขียวขจี จนได้รับการโหวตให้เป็นเมืองน่าอยู่อันดับสามของประเทศอีกด้วย ระนองเป็นจังหวัดแรกทางภาคใต้ที่ติดทะเลอันดามัน มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีความหลากหลายทั้งประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิต เอกลักษณ์ความเป็นอยู่ ที่ผสมผสานระหว่างกันได้อย่างลงตัว จังหวัดระนองยังถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบที่สำคัญด้านอาหาร ซึ่งได้กลายเป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว ในระดับจังหวัดและระดับประเทศ นั่นคือปูนิ่ม สัตว์น้ำเศรษฐกิจของจังหวัดระนอง โดยผลผลิตส่วนใหญ่ส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ ได้แก่ ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น บรูไน จีน มาเลเซีย สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา และแคนาดา ระนองจึงถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตปูนิ่มที่สำคัญและมีคุณภาพมากที่สุด ปูนิ่มนับเป็นหนึ่งในเมนูยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารทะเล ด้วยความที่ทานง่าย สามารถทานได้ทั้งตัวซึ่งบางคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับปูนิ่ม ก็อาจจะเข้าใจว่า ปูนิ่มคือปูชนิดใหม่ที่มีกระดองนิ่ม ไม่แข็งเหมือนชนิดอื่น ซึ่งความจริงแล้ว ปูนิ่มก็คือปูทะเลลอกคราบนั่นเอง พันธุ์ปูที่นิยมนำมาเลี้ยงเป็นปูนิ่ม คือปูดำ เนื่องจากมีความอดทนสูง เลี้ยงง่าย และมีเนื้อแน่นกว่าปูชนิดอื่น แหล่งเพาะเลี้ยงปูนิ่มส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ เนื่องจากมีสภาพน้ำที่เหมาะสม โดยเฉพาะจังหวัดระนอง ซึ่งมีทำเลที่ตั้งติดอยู่กับชายฝั่งอันดามัน และยังมีชายแดนติดกับประเทศพม่า ที่สภาพป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีปูดำอยู่เป็นจำนวนมาก และจากความต้องการปริมาณปูนิ่มที่มากขึ้นของท้องตลาด ทำให้มีการนำเข้าปูดำจากประเทศพม่ามากขึ้น เพื่อนำมาผลิตเป็นปูนิ่มให้ได้เพียงพอต่อความต้องการ ด้วยรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของปูนิ่ม ทำให้เป็นที่นิยมของผู้บริโภคในหลากหลายเมนู ทั้งอาหารไทย จีน ฝรั่ง อาทิ ปูนิ่มผัดพริกไทยดำ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ปูนิ่มจัดว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ มีปริมาณแคลเซียมสูง มีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย กระดองอ่อนของปูนิ่มมีสารไคตินที่ช่วยให้ผิวพรรณดีอีกด้วย จากเส้นทางการผลิตสู่การบริโภคของเหล่านักชิม จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาปูนิ่มมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ เพื่อได้ลิ้มรสความอร่อยจากเนื้อปูแบบไม่ต้องแกะให้เสียเวลา เนื่องจากประเทศไทยเป็นทั้งแหล่งผลิตและส่งออกสินค้าปูทะเลนิ่มที่มีศักยภาพสูงของภูมิภาคอาเซียน การมีมาตรฐานสินค้าปูทะเลนิ่มจึงเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและความปลอดภัยทางอาหาร ช่วยผลักดันการส่งออกของปูทะเลนิ่มสดแช่แข็งไปต่างประเทศ ให้มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้น สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและประเทศได้อย่างมาก และเป็นการเผยแพร่ให้ผู้บริโภคได้รู้จักแหล่งผลิตปูนิ่มที่สำคัญ เมืองฝนแปดแดดสี่ ที่เมื่อใครได้มาก็ต้องห้ามพลาดที่จะทานปูนิ่ม หนึ่งในวัตถุดิบอาหารที่เลื่องชื่อของจังหวัดระนองนั่นเอง